สวัสดีครับนี่คือทีวีสามร้อยหกสิบองศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณครับวันนี้เราจะมาติดตามความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ เอเชียวันนี้อยู่ในช่วงของความปั่นป่วนจากฤดูฝนที่ปกคลุมทั่วภูมิภาคเราจะมาตรวจสอบภาพรวมผ่านกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว สาม ข้อมูลดาวเทียมตอนนี้ระบุว่าช่วงเช้าวันนี้ครับมีเมฆปกคลุมเอเชียในลักษณะที่เบาบางนี่เป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนที่มักจะทำให้มีเมฆมากและก่อตัวเป็นฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับบ่ายๆนี้เราอาจเห็นเมฆในภูมิภาคเราเพิ่มมากขึ้นครับส่วนลักษณะอากาศเด่นวันนี้อยู่ที่แนวปะทะอากาศที่เริ่มจากหย่อมความกดอากาศต่ำในอ่าวตั้งเกียแล้วลากยาวผ่านจีนตอนใต้ไปทางใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้สร้างผลงานทำให้มีฝนตกหนักในจีนตอนใต้มาแล้วแนวปะทะอากาศที่ได้รับความชื้นอย่างมากมายจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้ทำให้มีฝนตกหนักในจีนตอนใต้หลายวันจนเกิดเป็นอุทกภัยที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย ยี่สิบหก ชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมากพื้นที่ฝนตกหนักได้ครอบคลุมบริเวณกว้างตั้งแต่กวางสีและกวางตุ้งไปจนถึงทางเหนือก็คือฟูเจียนและซีเจียงที่ซีเจียงนั้นวัดปริมาณน้ำฝนที่ตกตั้งแต่วันศุกร์ได้มากถึง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรคาดว่าฝนจะตกหนักต่อเนื่องที่หูหนานซีเจียงและเซี่ยงไฮ้ต่อจากนี้ด้วยนะครับเราจะมาดูกันต่อกับภาพรวมลักษณะอากาศเอเชียวันนี้นะครับฝนจะยังคงครอบคลุมเป็นบริเวณกว้างในเอเชียตะวันออกทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะปลายสัปดาห์ครับอาจจะมีฝนหนักที่เซี่ยงไฮ้ได้ครับโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือกลุ่ม เอ อี ซี ภูมิภาคบ้านเรานะครับฝนฟ้าคะนองปกคลุมทั้งภูมิภาคความแรงของฝนมีน้อยกว่าเอเชียตะวันออกส่วนใต้ไทยลงไปฝนน้อยนะครับมาดูโซนเอเชียใต้บ้างลมมรสุมยังคงทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้บริเวณอินเดียนั้นยังคงมีฝนน้อยไฮเดราบัดปากีสถานนั้นร้อนสุดครับ สี่สิบเอ็ด องศาขณะที่เอเชียตะวันตกเฉียงใต้อากาศร้อนขึ้นคูเวตความร้อนทะยาน สี่สิบหก องศากลับมาที่ไทยบ้างนะครับปัจจัยฝนหนักฝนชุกในไทยวันนี้จะมีต่อไปถึงวันพรุ่งนี้อีกวันครับ จากปัจจัยฝนไทยมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงและหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตั้งเกียทำให้บริเวณที่ต้องระวังฝนหนักวันนี้ครับยังคงอยู่ในอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกความเสี่ยงสูงอยู่ที่ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับขณะที่กรุงเทพปริมณฑลวันนี้ยังเสี่ยงฝนสูงอยู่ที่ช่วงเย็นครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับคลื่นลมอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งถึงพรุ่งนี้นะครับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาครอบครัวข่าว สาม ร่วมคืนความสุขให้กับคนไทยด้วยการกลับมาจัดงานมหกรรมที่รักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับเตรียมพบกับสาระและความบันเทิงจากช่อง สาม และพันธมิตรสิ่งแวดล้อมมากมายมาร่วมกันผลักดันสิ่งแวดล้อมให้เป็นวาระแห่งชาติกันนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน